นางลิสาวัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคีรีมาศรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านด่านลานหอย เป็นประธานเปิดโครงการปรับพื้นฐาน และแนะแนวการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ อาคารรวมใจ กศน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เพื่อชี้แจงรายละเอียดการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2551 การแนะแนวหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนออนไลน์ การแนะนำระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ การคัดเลือกองค์กรนักศึกษา แนะนำการใช้ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านด่านลานหอย มีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน
นางสาวแสงนกผู้คำพันธ์ค่ะ ก็ระดับจบมาก็ป .6 นะคะอยากจะศึกษาต่อ เพราะว่าเรายังไงเราก็ไม่แก่เกินเรียนนะคะ เพราะการเรียนมันจะสู่อนาคตที่ดีของเราข้างหน้า แล้วก็เป็นอะไรที่เจอน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานก็โอเคค่ะ รู้สึกดีใจ ก็ได้เพื่อนสนิทสองคนแล้วค่ะ
ครับชื่อนายเจียวเสาแบนนะครับ เรียนชั้น มัธยมปลายครับ อยู่ห้องครู
ครูอะไรคะ
ครูยง <laughs> ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาพบปะกันนะครับ จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น
ชั้นมปลายครับ ของกศนตำบลวังน้ำขาวครับ อยากจบมปลายครับ ดีใจครับที่ได้มาวันนี้